สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับจิ๊จ๊ะในช่องจิ๊จ๊ะพาปั่นนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้จิ๊จ๊ะด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ มาวันนี้มาอยู่กับจิ๊จ๊ะในเกมใหม่ล่าสุดของค่าย PG นะ มา Alchemy Gold เหรอ โอ้โห ภาษาอังกฤษอ่านยากนะ เฮ้ยเรามาในทุน 300 บาทนะวันนี้นะ มาขอจัด bet 1 บาทไป 10 หมุนก่อน ขอดูเกมก่อนนะว่าเฮ้ยเกมนี้มันเป็นยังไงเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยโอ้โหฟีเจอร์เขาเจ๋งนะ นี่2 บาทโอ้โห เราเริ่มต้น bet น้อยนะ ขอลองเชิงก่อน นี่มาเฮ้ยฟีเจอร์เขาเจ๋งอะ มีการดูดแบบ เหมือนไอเนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเกมแบบเวทมนต์อะเชิงเวทมนต์อะ ฟีเจอร์สวยนะ จีจ้าบอกก่อนนะ เกมเขาเปิดตัวมาใหม่นี่เขาเข้าง่ายนะแต่ง่ายแตกดีนะ ใครยังไม่เคยลองนี่ ไปลองได้นะ เฮ้ยนี่ โหดู นี่ มา เฮ้ยโอ้โหดูดิ คือถ้าแตกถ้ามีการเข้าต่ออีกก็คือไม่หยุดนะ เฮ้ยเอาไปไง scatter มาไหม เอามาเฮ้ยมาดู free game นะ free game feature เขาจะเป็นแบบไหนเอามา มา จีจ้าก็เป็นน้องใหม่นะ น้องใหม่ใน YouTube นะใคร ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้จีจ้าด้วยนะเฮ้ยนี่ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ นี่มา เฮ้ยโอ้โหดู โอ้โหมา2 บาท ดูดิเฮ้ยฟีเจอร์เขาดีนะแต่ตัวคูณในนี้ก็คือจะค้างนะ ใน free game นะ ใน free game ตัวคูณจะค้างนะแต่ถ้าเป็นนอก free game นี่ถ้าเกิดว่ามีการเริ่มใหม่มันก็ หายไปนะก็นับหนึ่งใหม่ เฮ้ยโอ้โหไอหมวกนี้ต้องของดีแน่ๆมีความวาววับ บอกได้ถึงความแพง น่าจะเป็นตัวแพง หนังสืออย่างเงี้ย ไอขวดเขียวๆนี้ด้วย ไป เฮ้ยโอ้โหแหวนด้วย มีแหวนด้วย นี่ มา เฮ้ยดูดิฟีเจอร์เขาโคตรน่าสนใจอ่ะ spin หนึ่งนี้ถ้ามีการแตกเนี่ยดูดิถ้ายังมีการต่อเนื่องนะยังเข้าได้ต่อเนื่องนี่ก็คือ อยู่ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวต้องลอง bet หนักสักหน่อย มา ดูดิ spin ทีหนึ่งนี่คือถ้ายังมีการเข้าอยู่ก็ค้างอยู่อย่างนั้น แล้วตัวคูณก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยดูดิ โอ้โห คูณดีนะ แต่ว่าคือด้วยความที่ bet น้อยด้วย ก็ยัง ไม่ค่อยเห็นเนื้อเห็นน้ำเท่าไหร่ ต้องลองปรับ bet สักหน่อยอ่ะ มา โอ้โหได้มา33 บาท ฟีเจอร์เขาโคตรน่าสนใจ มา bet 10 บาทไป ขอลองเกมใหม่นะวันนี้อยากลองเกมใหม่ ไปเลย30หมุน เฮ้ยโอ้โห เต็มแผงเกือบเต็มแผง นี่วายมา3ตัว เอาหม้อมาอีกแล้วเอ้ยเอาฟรีเกม นี่ โอ้โห20 บาท เอายังไม่หยุดนี่ ไม่ต้องรอแล้วจ้ะ scatter มา4ตัวแล้ว ไป เฮ้ยแต่เข้า free game บ่อยนะ scatter 4ตัวได้หมุนฟรี12ครั้งนะ มา ล่วงมา นี่ เข้าเหลี่ยม เข้าฝัก เข้าฝัก เข้าฝักไปเลย มา เท่าไหร่ก็เอามาเหอะ บอกแล้วว่าเกมใหม่ของค่ายPGเขาปล่อยมาเนี่ยเขาแตกง่ายแตกดีนะ รีบไปตำกัน ส่วนใครอยากลองใช้โบนัสทางของจีจ๊ะก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ มา นี่ ไป คูณ7มา ดูดิ ถ้าเข้าแค่ตัวเดียวอ่ะ ก็ยังอยู่อย่างนั้นนะ คาอยู่อย่างนั้น วายมาอีก โอ้โห ดู มา โอ้โห 104 บาท โอ้โห มา 333 บาท มาเหลืออีก7ที โอ้โห ฟรีเกมรอบหนึ่งนี่เข้านานเหมือนกัน โอ้โห มีทุนเดี๋ยวออกไปต้องปรับเบ็ดสักหน่อย โอ้โห 128 มา ฟีเจอร์เขาเจ๋งอะ ดูดิ โอ้โห มา ได้มา 256 บาท โอ้โห สวยนะ นี่ วาย วาย โอ้โห มาเป็นแถบเลย ไปอีก ไปอีก โอ้โห คูณ 22 นี่ โอ้ ตัวคูณดีด้วย ตัวคูณขึ้นดีด้วย มา โอ้โห ดูดิ คูณ 27 อ่ะ มา ชื่นใจ ชื่นใจ แบบนี้ชื่นใจ อยากลองปรับ bet หนักๆสักทีนะขอลองปรับ bet หนักๆสักทีได้มา841 บาทดอกนี้ โอ้โหเข้าทีนี้ก็บวกแล้วบวกอีก ไปดิ โอ้โห87มาเหลืออีก3 ครั้ง เฮ้ยโอ้โหแหวนหน้าเข้าจัง โอ้โหหมด หมดแม็กโอ้ได้มา 1,600 อ่ะฟรีเกม โอ้โหขอปรับ bet เถอะ เอามาก่อน อยากแจกก็มาก่อนเลย โอ้โห ขอปรับ bet หน่อย bet 100มาขอลอง bet 100สัก10หมุน โอ้โห เกมใหม่แตกง่ายแตกดีนี่ต้อง ดัน bet สักหน่อย อันนี้แค่กะมาลองนะ แต่ยังบวกนะ โอ้โหปังไม่ไหวแบบนี้ คูณ50โอ้ยคูณ50คูณ3นี่ เฮ้ยโอ้โหมา ปรับ bet แพงยิ่งคุ้มนะ เกมนี้นี่ต้องดัน bet แพงอ่ะ ดัน bet แพงนี่คือเข้าดอกหนึ่งนี่คือไหลแล้วตัวคูดีนะ โอ้โหมา ใครอยากลองใช้ bonus time ของจิ๊จ๊ะก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ โอ้โห เกมนี้นี่แตกง่ายแตกดีจริงๆ เกมใหม่ของค่าย PG เขาออกมาส่วนใหญ่จะแตกง่ายนะ ใครยังไม่เคยลองนี่ไปลองเอ้าดูดิ scatter เลยว่ะ ไหนอยากเข้า free game เอ้าไม่เข้า มา40โอ้โห ทำไมไม่ไปต่อ โอ้โหวายไม่เข้า มา ไปดิโอ้โห50มา วายมาอีกโอ้โห มาขอลองอีกสัก10หมุน ขอลองอีกสัก10หมุนเป็นยังไง เฮ้ยมา50 50มา30ว่ะเฮ้ยโอ้โหวาย3ตัวเรียบร้อยแบบนี้ ไปอีก ไปอีก โอ้โหมา480โอ้โหหมวกน่าเข้าว่ะ หมวกทองด้วยอ่ะ มีความหมวกทอง เอาไปไหนหมดเนี่ย เอาไปอีกไปอีก เฮ้ยโอ้โห160โอ้โหเกือบเต็มแผง ยังไปต่อได้อีก โอ้โหดอกนี้ 2,250 วายไม่เข้า โอ้โหสวยๆนี่ มา อันนี้นี่มาแบบ มาลองนะมาลองเกมนะโอ้โหบวกอยู่นะ ใครอยากลอง ใครอยากลองก็ไปลองได้นะ ใครอยากลองใช้ bonus time ของจีจ้าก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ เฮ้ยโอ้โห60ว่ะ โอ้โห มาขอลองอีกสัก10หมุนแหม ความฟีเจอร์มันน่าสนใจมันแบบมันน่าโดนอะ มาวายมา อย่าหยุดไปอีกไปอีกขอแบบเต็มเต็มหน้าได้ไหม คูณ3โอ้โหวายไม่เข้าอีกวะ โอ้โห free game ไม่มาแล้วนะ free game ไม่มาแล้วนะ free game ไปไหนแล้วนะ อยากเข้า free game อีกสักรอบ bet หนักๆนี่โอ้โห น่าจะไหลดี ถ้าเข้าทีเข้าฝักทีน่าจะไหลดีเลย เอาไป หัวใจไปอีกโอ้โหวายไม่มีนะ เอ้ยนั่นนั่นยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยโอ้โห คูณ5แล้วเฮ้ย โอ้โหสวยหน้านี้สวย โอ้โห 3,100ไว้อีกเอ้า โอ้โห โอ้โหนึกว่าจะเข้าต่อ โอ้โห 4,040 บาท สวยนะ ใครยังไม่ลองนะ ไปลองนะ เกมใหม่ แตกง่ายแตกดีจริง ฟีเจอร์โคตรน่าสนใจ เฮ้ย โอ้โห วายมา3ตัว มา โห มา 440 scatter ไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย มา โห ดอกสุดท้าย โห มา 140 เอายังไม่หยุด มาเต็มหน้าเลย เฮ้ย โอ้โห ชอบแจกแบบแจกแล้วแจกอีกเนาะ เอามา scatter มาไหม โอ้โห นี่มา เอา scatter มาแล้ว เข้าอีกไหม โอ้โห ไม่เข้า มาลอง free game โอ้โห จะเลิกแล้วนะ free game ยังมาอีกไปดิ หมด free game พอแล้ว เฮ้ย สวยนะ เกมใหม่ของค่าย PG เขาใช้ได้นะ เฮ้ย โอ้โห มา แล้วตัวคูณใน free game นี่คือค้าง โอ้โห วาย ทำไมวายไม่เข้า เฮ้ย โอ้โห นี่มา 300 ไป เอามา คูณ6โอ้ใครยังไม่เคยลองก็ไปลองได้ ส่วนใครอยากลองใช้ bonus time ของจิ๊จ๊ะก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปด้วยนะจ๊ะ ได้เลย ไปได้เลย มี bonus time แจกทุกวันนะ เฮ้ย โอ้โห วาย4ตัว เฮ้ย โอ้โห คูณ10ดอกนี้ คูณ12โอ้โห มา 2,500 โอ้โห มาดอกนี้สวยนี่ 3,450 บาท โอ้โห ทำเป็นเล่น โอ้โห คิดถูก เกมนี้นี่ ถ้าทรงมาดีนี่รีบดันเบ็ด น่าจะหนักอยู่ น่าจะบวกหนักอยู่ โอ้โห เกมนี้ต้องจัดเบ็ดหนักอะ มันไม่ได้แบบแตกอุ๊ย โห บึ้มนี้เข้าไปนี่ 10,200 บาท โอ้โหมา โอ้โห 10,200 บาทเรียบร้อยเลย โอ้โหสวยๆสวยๆวันนี้ มา 900ตัวคูณ18อ่ะเอ้ยโอ้โหแหวน มาคูณ19คูณ19เข้าเหลี่ยมไหนก็สะเทือนนะโอ้โหหมดละ โอ้โหมาไม่น้อยนะได้มา 16,219 บาทฟรีเกมนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้จีจ๊ะกันด้วยนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย